หม่องน้ำล้นครับ เดี๋ยวมันเสริมคู่หม่องนี้ไหม เขตอันตรายครับแตน ต้องย่างไปอย่างระมัดระวังครับ รอดปะนี่ บ่สิได้แล่นซะที จอบครับจอบ บ่ได้ตัว <laughs> รอดแล้ว บินมานำบัดนี้ โอ้น้ำไหลครับ น้ำน้ำ นี่แหละครับมองน้ำมา หอมน้ำเก่า ถออยู่พูนนะครับถอ เดี๋ยวหลอดครับ หลอดทั้งหัว อันนี้หน้าข้างๆกันครับ น้องก็เลี้ยงหมูอารมณ์ดีปล่อยเลย แต่เก่านี้เลี้ยงปลาพร้อมมาเลี้ยงบักหอย น้ำมาแห้งก็ล้นครับ ท่วม อืม เด็กหน่อยมาใส่มาเร็วเร็วเร็ว มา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  เร็ว เอาย่านมา ปลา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 เลิกมาดิ อุ้ย ต้นสักปลูกไว้แต่โดนแล้ว น่าจะสิบปีแล้ว อันนี้ปลูก อืม พะยูงบ่ ผมสับสน อ่า ระหว่างพะยูงกับอัน ต้นดู่ อ๋อ นี่ต้นดู่ อันนั้นต้นพะยูงเนาะ ระดับน้ำขึ้นสูงครับ ปลูกไผ่ไว้หั่นตายแล้วมั้ง บ่ทันตายบ่ทันตาย <laughs> แต่ว่าน้ำท่วม โอ้ มดแดง ยืนควยมดแดง โอ้ยมดแดงเต็มๆเลย นี่มีต้นบักพีพวนครับ บักพีพวน เทิงต้นยูคา ครับไผ่ ปลูกไว้ อีกสองต้นนี้ นั่นไปแล้วแหละ ไอ้สองต้นนี้จมไปแล้ว อ๋อ นี่มิดพอแล้วครับ ฝนตกมานี่เขาเจ้าคงจะ เอาน้ำออกจากเขาครับ สูบน้ำออก เดี๋ยวรอบหน้ามาอ้าวบ่แห้งมานี่เนาะ เพราะว่าถ้าเขาใหญ่แล้วก็คงเอาน้ำไว้เนาะ เลาะครับเลาะ นี่ก็ทอครับทอ ปิดไปก่อน ดีหกเนี่ยเนาะ ปลายทอยแถวนั้น ไหลมาพี่ก่อนครับ โอ้ เอาเดี๋ยวดีเต็มมาเลยนี่ นะฮะ ก็อยากให้มันเต็มนี่เร็วๆครับ มันสิได้ไหลลงไปข้างล่าง เก็บไป สาทั้งล่างก่อนน้ำให้มันเต็ม ไหลไป มันไหลหรอบ่ อืม โอเคครับ น้ำไปละ โอ้มุดมุดมุด เฮ้ยยางมันถ่ายรูปไปซื้อ บ่ได้ถืออุปกรณ์มานำ บ่ได้ถือ จอบถือเสียมมานำครับ มือโกยโกยกัน แต่หมดหมด โอเค เดี๋ยวกลับมา เอาจอบมา เฮ็ดไหมครับ เนาะ นี่ก็น้ำให้มันเต็มนี่ นี่อาจจะเบิ่งยาวๆเนาะเบิ่งเบิ่งสวนครับ โอ้ยนก นกไก่หน้ามั้งบินมาแล้วครับ อันนี้นี่ โอ้ หมดขึ้นปาก เอ่อไผ่เลี้ยง นี่ไผ่เลี้ยงครับอันนี้กล้วย ไผ่เลี้ยงผมปลูก เอ่อปีที่แล้วครับ ประมาณปีหนึ่งอ่ะเนาะ ปลูกได้ อันนี้ก็สระ อ่าอาทิตย์ที่แล้วก็ปลูกบัวครับเอาบัวปลูกเพิ่มเป็นบัวขาว เบิ่งสิติดให้ผมบ่ หรือปลาสิกินหมด ทางนี้ก็มีบัวโป่งบัวขาว บัวแดง อันนี้ไผ่ ไผ่ดำขวาน เอ่อ บางคนเอิ้นไผ่ตันเนาะครับนี่ นะครับ ไผ่ดำขวาน อันนี้ไผ่ ไผ่เขียว ไผ่ ไผ่บ้าน ไผ่เขียว ไผ่พื้นบ้านนะครับ อันนี้ก็ต้องตัดออกสางกอตัดออกครับโหโพด ทางนี้ปลูกกล้วยครับ โอ้บ่ทันได้เก็บเห็ดเลยนี่ โอ้ อืมเห็ด เห็ดปวกปวกน้อยครับ เดี๋ยวเอากระตามาเก็บ <laughs> พอเดี๋ยวหมกเดียวเนาะ โอ้ลืมข้าว อันนี้ต้น เอ่อ ต้นไม้ที่เอามาปลูกอาทิตย์ที่แล้ว แต่ว่าบ่ทันได้ปลูกครับ เดี๋ยวเอาไปปลูก ต้นมะฮอกกานี อันนี้ไผ่เหลืองครับ ไผ่เหลือง นี่ไผ่เหลือง เดี๋ยวน้ำมาก็ท่วมอีกนะฮะแต่น้ำท่วมมาตายครับไผ่นี่ น้ำท่วมนี่ก็ ให้มันไหลมาพี่ครับ ต้องจัดการอีกหลายอย่าง อันนี้ถ้าน้ำน้ำมาหลายเนาะ ผมกะว่า เอ่อเฮ็ดคูนี้ มันไหลไปพี่นะครับ อืมให้มันไหลลง หอมนี่นำ กว่าจะมาคงจะ เขาคือใหญ่พอดีแล้วเขาทั้งหลัง ไอ้นี่ก็ ไหลต่อยพูนครับนั่น ก็ดีไปสุด เขต อันนี้ก็ที่ไหลมา อ่า สุดเขต ครับ กอไผ่นี่ นะครับอันนี้ก็เขตแดน ไหลลงให้หน้าข้างๆกันนะครับหน้าข้างกัน อันนี้ก็ปลาม่วงเก่าครับปลาม่วง เดี๋ยวพาเลาะ ย่างไปทางผุ่นกันจะเข้า กาวว่าเห็ดถนนมานี่ อ่าถนนไต่ป่าม่วงนี่นะ อันนี้ก็หวายครับหวายต้นหวาย มีอยู่ปะปลายเดี๋ยวต้องจัดระเบียบไหมครับ หวายอีกแล้วครับหวาย ต้องออกจากข้างก่อน กำลังขึ้น คันแท้นี่ก็ปันไม้ครับ น้ำมาท่วมแล้ว ปลูกกล้วย ปลูกพะยุงกับยางหน้าไว้ เมื่อเช้านี้มาปลูกปลูกปลูกเพิ่ม พะยุงยางหน้า นะครับสุดขั้นแดน ไปให้สุดกันไป <laughs> เบิ่งยาวๆเนาะ ตรงขั้นแดน นี่ปลูกยางหน้าครับ ยางหน้าไป ยางหน้า อันนี้รักโฉนด ห่างกันประมาณห้าสิบเซน ครับ ยาวละตะพุ่นครับ มียางหน้า กับต้นท่อนบ่ครับ อ่าต้นท่อน ที่ปลูกไว้เป็นแถว อันแท้นั่นก็ดีปลูกยางหน้าคือกันครับ แต่ว่า เอ่อเดี๋ยวค่อยๆปลูกไป แล้วก็ คันแท่ก็ต้องเสริม ให้มันใหญ่ขึ้น ขี้คร้านเฮ็ดนาครับบ่ต้องเฮ็ดนาหลาย <laughs> เฮ็ดแบบขี้คร้าน เสริมคันแท่ขึ้นใหญ่ๆครับ กว้างจัก แปดเมตรเนาะ มันแล่น หรือว่าย่างได้อ้อมนาเลยนะครับ ตื่นมายามมื้อเช้านี่มักแล่นก็บ่ต้องไปไส แล่นอยู่นานี่ล่ะ แล่นอ้อมนาก็พอแล้ว ถ้าบ่แล่นก็ถือบักจก ย่างอ้อมนาเนาะ <laughs> ต่างออกกำลังกายเลย เปียก คันนี้ก็ต้องเสริมครับให้มันเป็นถนน จักแปดเมตร เสริมมา บ่ต้องเฮ็ดสูงนะ เปิดทั้งล่างแล้ว เสริมพอได้รถแล่น พอมีได้เฒ่าไปหนาหาแนวสบาย แดดร้อนนะ คันนี้ก็ดีเฮ็ดแปดเมตรคือกันครับนี่คันนี้ก็ได้ แปดเมตรไปจนสุดเลย โอ้ฮ้อนแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ